ขอเท้าความไปแล้วกันนะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดัชนีเนี่ยนะครับขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าเก้า นะ high สุด แล้วก็มีการเขาเรียกว่าพักตัวลงมานะครับปิดเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม จุด ก็เห็นว่าดัชนีเนี่ยเป็นภาพของการเดินหน้านะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้า หนึ่งสองเก้าเก้า ปัดซะหน่อยเนี่ยมันก็คือแตะ หนึ่งพันสามร้อย ละนะครับแต่คราวนี้ดูสิ่งที่องค์ประกอบนะในแง่โมเมนตัมเนี่ยของตลาดนะที่เรากำลังมองว่าถ้าตลาดจะไปต่อเนี่ยในแง่องค์องค์ประกอบนะครับของเทรนนะหรือว่าโมเมนตัมเนี่ยที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเราดูจาก
อืม
indicator ใช่ไหมครับดูจากวัด performance ในส่วนตัวดัชนีตัวภาพ sector นะแล้วส่วนสำคัญก็คือในเรื่องของตัวปริมาณการซื้อขายเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าองค์ประกอบนะแล้วเป็นตัวชี้ว่าก็ถ้าดัชนีจะไปต่อเนี่ยพวก
ครับ
นี้
Volume Volume อืม
ใช่มันต้องมันต้องมาด้วยมันต้องไปด้วยนะครับปรากฏว่าสิ่งทุกอย่างมันมันโอเคนะเพียงแต่ว่าจุดที่อาจจะติงไว้หน่อยมันจะมี
อืม
สอง จุดด้วยกันนะจุดแรกคือในส่วนตัว volume แหละอาจจะวันศุกร์ด้วยนะที่ volume มันดูจะชะลอลงไปเนี่ยแต่ถ้าดูจากภาพรวมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสังเกตไหมครับ volume เนี่ยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต่างชาติเนี่ยนายท่านผู้ชมครับคือจะเป็นการพักตัวไม่ได้เป็นลักษณะการตะลุยซื้อเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็สิ่งที่อันนึงที่ผมเห็นก็คือว่าในภาพของตัวการที่ขึ้นมาเนี่ยนั้นแตะ
อืม อืม ครับ
high ในสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งสองเก้าเก้า เนี่ยปรากฏว่าไอ้ส่วนตัว indicator นะครับมันมันดูเหมือนมันจะตามไม่ทันนะมันก็เลยเกิดภาพไอ้ตัว
อืม
divergence เกิดขึ้นนะครับ divergence ความหมายคือมันไม่ได้ขึ้นตามหรือทำ
ครับ
new high มันตามภาพดัชนีนะครับมันก็เตือนว่าเอ๊ะมันอาจจะอยู่ในช่วงปลายๆแล้วกันนะของการขึ้นมารอบนี้เนี่ยแต่ก็มองว่าถ้าสมมติว่าเป็นเงื่อนไขแบบนี้นะเป็นการพักตัวหรือเป็นการปรับฐานเนี่ยนะครับก็ยังมองว่ายังมองไม่ลึกนะจะเป็นการดีสิครับเวลาตลาดที่มันจะมีการไปต่อเนี่ยมันควรจะต้องมีการพักก่อนนะมีการสลับย่อบ้างพักตัวบ้างนะครับก็เลยมองว่าถ้ามีการย่อลงมาเนี่ยนะครับก็มองง่ายๆครับผมคิดว่าแนวรับพวกเส้น
อืม
อี เอ็ม เอ อะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะน่าจะทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้วก็น่าจะเอาอยู่นะครับบริเวณ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองแปดศูนย์ ก็มองเป็นแนวรับของตลาดครับ